วันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีเป็นวันผู้สูงอายุนะครับ และกรุงเทพมหานครก็ได้จัดกิจกรรม ในการในโอกาสนี้มาเป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมหานครได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเป็นผู้ที่มีคุณค่าต่อสังคมอย่างมาก ส่วนหนึ่งเพราะว่าได้ใช้ชีวิต ส่วนใหญ่ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคม และอีกส่วนหนึ่ง คือถึงถึงแม้ว่าผู้สูงอายุอาจจะไม่ได้ทำงานประจำกันทุกคนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีศักยภาพ พอที่จะประสิทธิ์ประสาทความรู้ประสบการณ์ให้แก่ลูกหลาน ให้แก่อนุชนรุ่นหลังได้ ดังนั้นต้องถือว่าเป็นแหล่ง ความรู้ แหล่งภูมิปัญญา แหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เราจึงได้จัดกิจกรรมที่ดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่อง สภาพแวดล้อมทางสังคม หรือทางด้านเศรษฐกิจทางด้านอื่นๆนะครับ แล้ว ในขณะนี้กรุงเทพมหานครกำลังสร้างระบบที่จะดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจรเพื่อรับมือกับ สังคมผู้สูงอายุที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เราจะพยายามหาอะไรที่จะเพิ่มเติม ให้ระบบนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นทุกปี แล้วปีนี้เราก็มี อาจจะเรียกว่าของขวัญสำคัญให้แก่ผู้สูงอายุนะครับ คือ รถทันตทันตกรรมเคลื่อนที่สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการนะครับ แล้วเราก็จะจัดซื้อรถเช่นนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นรถที่กทม สำนักอนามัย ออกแบบเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตาเรื่องต้อกระจกนะครับ เราก็จะช่วยดูแลผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับ เราจะทำให้ระบบนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นตามลำดับนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดในระยะยาวคือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับ ในการที่จะดูแลผู้สูงอายุ ภาครัฐไม่มีทางดูแลได้อย่างทั่วถึงครับ ต้องการมีส่วนร่วมของพี่น้องชาวชุมชน การมีส่วนร่วม ของอาสาสมัคร ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอสสนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ เพื่อเป็นหูเป็นตา เพื่อเป็นแหล่งที่จะแนะนำ ผู้สูงอายุในระดับชุมชนในระดับครัวเรือน ได้นะครับ ดังนั้น อันนี้เราจึงเน้นเรื่องการเผยแพร่ ความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุให้สังคมในภาพรวมได้รับทราบและเข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน